สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเดินเที่ยวกันที่บริเวณหน้าด่านชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ มาหาซื้อของกินกันที่หน้าด่านแม่สายในช่วงเวลาตอนเย็นๆตอนค่ำๆแล้วล่ะ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าๆเกือบทุ่มแล้ว หลังจากที่เรามาช่วงกลางวันเนี่ยเงียบเหงามาก มาดูภาคกลางคืนบ้าง <laughs> ภาคค่ำนะฮะ ภาคกลางวันแล้วก็ภาคค่ำว่าบรรยากาศช่วงค่ำเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ก็อย่างที่เห็นเลยคืออากาศหนาวๆคนน้อยๆ เดินได้ชิวๆ แล้วก็ดูแลตัวเองได้เที่ยวได้แต่ต้องปิดแมสแค่นั้นเองไปเดินไปหาซื้อของกินกันที่หน้าด่านชายแดนไทยแม่สายครับ เราเดินกันไปเรื่อยๆนะฮะ มาดูบรรยากาศ ช่วงเวลาค่ำๆที่บริเวณหน้าด่านชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ช่วงหน้าหนาวก็จะมีแฟชั่นเสื้อกันหนาวนี่แหละที่เริ่มมาขายนะครับ ลมอาจจะเข้ากล้องหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นช่องลม เป็นช่องลมแล้วก็โอ้ลมจะเข้ากล้องเยอะไหมเนี่ย <laughs> อุณหภูมิณขณะนี้สิบเท่าไหร่นะนะข้างบน มองไม่ค่อยชัดมันอยู่ไกล อุณหภูมิจะติดอยู่ที่บริเวณหน้าด่านนะครับ บรรยากาศโอ้ลม ไปหาซื้อของกินกัน อันนี้จะเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวหน้าด่านนะ ร้านนี้คนจะกินเยอะหน่อย บะหมี่เกี๊ยว กวางตุ้ง อันนี้จะเป็นนมสดปั่น นมสดปั่น ฝั่งนู้นน่ะจะเป็นหน้าด่านแล้วล่ะ ตรงนั้นนะ อุณหภูมิที่เราเห็นณขณะนี้ยี่สิบ ยี่สิบองศาเซลเซียส นู่นไกลๆนะฮะ ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆคงจะชัดขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นร้านโรตี ร้านโรตี แล้วก็โรตีเหมือนกัน เราปิดแมสอยู่ตลอดเวลานะครับ เสียงอาจจะอู้ๆหน่อยเพราะว่าเราก็ป้องกันตัวเอง มีเกาลัดนี่ของแม่สายขึ้นชื่อ ซุปเปอร์ยอดผักนะครับ ซุปเปอร์ยอดผัก มีขนม ขนมเยอะมากเลย มีขนมพม่าด้วย ขนมพริกนี่ขายดี ขนมพริกนะฮะ จะขายดีมากเลย อ่าเดินมาฝั่งนี้กันนะฮะ เสียงลมเข้ากล้องหน่อยนะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นช่องลมแล้วกลางคืนเนี่ยจะหนาวมาก แล้วกลางวันหรือว่าตอนไหนเนี่ยลมมันจะเข้าพอดีเพราะเป็นภูเขาที่ชนกันเรียกว่ากิ่วนะฮะ ตรงเนี้ยตรงสะพานข้ามแม่น้ำแม่สายนี่แหละ เสียงอาจจะลมวูบวูบวูบหน่อยไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันนะฮะ กล้องคือกล้องมือถือกล้องถ่ายรูปเราเนี่ย มันไม่มีที่กันลมพอไม่พอไม่มีไม่มีที่กันลมก็จะลมก็จะเข้ากล้องนะครับ อันนี้น่าจะเก็บแล้ว เก็บแล้วใช่ไหมครับ เป็นไงบ้างคนเยอะไหมช่วงนี้
เงียบมากเลยค่ะ
เงียบใช่ไหม เงียบมาได้นานหรือยังอะ
นานแล้ว
นานแล้ว สู้ๆเนาะ <laughs> ปกติเสื้อกันหนาวนี่จะขายดีนะเสื้อขนเป็ดเนาะ
ใช
อื
่
มอันนี้จะเก็บแล้วใช่ไหมเนี่ย
เก็บแล้วค่ะ
เพิ่งทุ่มเพิ่งทุ่มสองทุ่มเองเพิ่งทุ่มเดียวเอง
มีคนเดินแล้วค่ะ
โอเคไม่มีคนเดินแล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยเก็บของกันแล้ว มันเงียบจริงๆ เงียบแบบ เงียบไม่คือไม่มีคนเดินเลยอ่ะ มีแต่คนท้องถิ่นที่มาเดินหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ คือเงียบแบบ เราเดินมาฝั่งโซนอาหารกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นร้านอาหาร จะขายอาหารเมื่อก่อนคนจะเยอะมากเลยตรงนี้เขาจะมาซื้อของกินกันแถบนี้แหละ จะมีข้าวควบข้าวแคบ อ่า เอ๊ะอันนี้อันไหนนะลืมชื่อแล้ว
มีทอดเจ้า
มีทอดนะฮะ อันนี้ข้าวควบนะแม่นะ
อันนี้น้ำหนาว
อ๋อน้ำหนังน้ำหนังน้ำหนัง
นี่
อ่ะข้าวควบข้าวแคบน้ำหนังเป็นยังคนคนนักก่อนจงนี่
เงียบเงียบ
เงียบนะแม่นะ <laughs> อ่าดูคนก่อนนะฮะ คนน้อยเนาะ <laughs> มี ขายอันนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็เอ้ยมีผลไม้ด้วย ผลไม้หน่อยไหม ตุงตะไดนี่ครับ
เจ้าเจ้า
อ่ะ เป็นไหนข้างนอกคนนักเกาะจงนี่
มันก็พอ
มันมีคนเลยเจ้า
พอมีอยู่ค่ะ
พอได้พอได้ครับ
คนบ้านเฮาในนิดน้อยๆ
อันนี้เอาสามอัน
ค่ะ
แม่ค้าลอตเตอรี่ขายดีกว่าครับ
ใครมาดีเจ้า
บอกค่อยดีเนาะ
บ่ค่อยดีไม่ใช่บ่ค่อยดีมาดีเลยรอบนี้
<laughs> นักท่องเที่ยวบอกค่อยมาเนาะ
มันมีเลยเจ้ามีแต่คนบ้านเฮาเนี่ยเจ้า
อ๋อไม่เลย
จริงๆบ้านเฮานี่มันจะ
อ๋อ
มีแต่คนบ้านเฮาเนี่ยมาซื้อกันเอง
มีอย่างนะเจ้า
แล้วน่ากลัวกว่าที่นี่แม่สายนี่
ไม่น่ากลัวค่ะ
มันน่ากลัวคนก็มันมันเลยติดเจอบัญชีบัญว่ากันออกข่าวเหรอ
บ่นะ อ๋อบ่บ่ใช่เหมือนออกข่าวเนาะที่
มาได้เหมือนเจ้า
อืมไม่แอลได้
แอลได้เจ้ามาต้องกลัวเจ้า ไม่กล้ามันก็ป้องกันนี่ตลอดอยู่แล้วเจ้ามาต้องห่วง
<laughs> อืม
อันนี้เป็นสาลี่อ่ะจ้าเอากระเจ้าสาเอาไหม
นี่ อ่าได้ได้สาลีไหนสาลีอันไหน
สาลี่นี่สาลี่
อ่าครับผม
ปกติก็ไม่กล้าเปิ้นก็ดูแลตัวเก่าอยู่แล้ว
ดูแลตะเก่าอยู่แล้วนะ นี่เลยนะฮะบรรยากาศที่หน้าด่านชายแดนไทยแม่สายนะฮะจากเมื่อก่อนที่คึกคักตอนนี้ก็
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มันมาเนอะ
จ้าจ้าขอบคุณจ้า
แต่ขายได้เรื่อยๆอยู่เนาะ
ขายได้อยู่ค่ะ
ค่ะ มาได้นะคะ
อืม
ไม่ต้องกลัวค่ะ แม่สายเราไม่มีอะไรนะคะ
แม่สายเราไม่มีนะคะมันเป็นแค่ทางผ่านเขาเฉยๆ โอ้
<laughs> ไม่
ไม่ต้องห่วงเราก็ใช้จ่ายกันตามปกติค่ะ
ยโจมตีแม่สายจน น่ากลัวเลยค่ะมันไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรปกติ
รับประกันนะ
ค่ะรับประกันค่ะ
<laughs> โอเค
บ้านเราไม่มีอะไร
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ขอบคุณนักนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเรามาเดินฝั่งนี้กัน อันนี้ข้าวกั้นจิ้นนะข้าวกั้นจิ้นเนี่ยจะขึ้นชื่อเลยแหละแม่สายเนี่ย แล้วก็ข้าวหลาม <laughs> อันนี้ข้าวอันนี้ข้าวจี่ก่อนครับ
ครับ
ไอ้เปิ้ลห้องอย่างข้าวจี่ก่อนฮะ
จีโทนเน่าครับ
อ๋อข้าวจี่ถั่วเน่า
ครับผม
จะเป็นในข้าวเหนียวที่ปั้นๆไว้อย่างนี้แล้ว
ครับผม
แล้วก็ปิ้งกับถั่วเน่าเนาะ
ครับใช่
แผ่นแผ่นเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบบาทครับ
อืมเป็นไงบ้างช่วงนี้ยังขายได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับของกินก็ได้นิดๆหน่อยๆ
ได้เรื่อยๆ
ครับ
อืม อ่ะเดินมาฝั่งนี้นะฮะอันนี้จะเป็น อ่ะเหมือนกันข้าวจี่ถั่วเน่า อุ่นจังเลยร้านเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ น่าอยากให้ดูอันนี้ยำหมี่เหลือง ยำหมี่เหลืองแล้วก็ข้าวกันจิ้น ข้าวโพดนี่ก็น่ากินนะเนี่ยข้าวโพดนี่ฟักต่อได้ไหม
นักสิบวาละลูก
อันเนี้ย
อันนี้มันซุปเตอร์ลูก
อ๋อยังบดซุกอันนี้ซุกแล้วเนาะ
เจ้า
อืมผักสิบบาท อันนี้ขายอ่ะเขาอย่างเขาข้าวนุกงา
ข้าวปุกงาเจ้า
ข้าวปุกงา
อืม
อืม
นี่มันนึ่ง
มันนึ่ง มันมานะแม่นะ <laughs> ขอบคุณครับ
ยิ้ม
เออข้าวเหนียว
<laughs> ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไส้อั่วเนาะ
เอาไหม ครับผมไส้โอครับข้าวเหนียวอร่อยนะครับ
อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้นอครับ
อ๋อน้องข้างในเป็นไส้หมูเนาะ
มีหมูนอนี่มีหมูนี่ไส้หมู
อันนี้ดอกแคป่า
ครับผมอร่อยนะลองชิมอุดหนุนหน่อยตั้งสิบบาทยี่สิบ
ดอก ดอก <laughs> พอค่าเป็นไงบ้างลูกค้าเยอะไหมช่วงนี้
ก็ขายเรื่อยๆนิดหน่อย
นิดหน่อย
ไม่มีค่อยมีลูกค้าละ
พอได้อยู่เนาะ
โอ้ยไม่พอหรอกก็จำเป็นต้องมาขายอ่ะ
<laughs> อยู่ก็ไม่รู้ทำอะไรเนาะ
แต่จริงๆขายไม่ดี
แต่ไม่ดีเลย
ได้เงินสองสามร้อย
ต่อวัน อืมตั้งแต่มี
แย่เหมือนกัน
ตั้งแต่มีโควิดมานี่เนาะ อืม
ตอนนั้นเริ่มจะดีมาแล้วกลายเป็นโควิดอีกขายไม่ดีแล้ว
กลายเป็นเงียบเลย เอาโอเคครับผม ร้านส้มตำนะฮะ ก็จนถึงสุดท้ายตรงนี้แหละก็จะเป็นร้านลูกชิ้นนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าด่านอุณหภูมิยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดองศานะฮะยี่สิบเอ็ดองศา และตรงนี้ก็จะเป็นหน้าด่านชายแดนไทยเมียนมานะฮะก็ เมื่อก่อนจะคึกคักคึกคักตอนที่ด่านเปิดนี่คนรถจะต่อรถจะติดกันยาวเหยียดไปถึงเกือบหน้าโรงพักเลยแหละนะเพราะมันเป็นจะต้องผ่านพิธีการขั้นตอนต่างๆแต่ว่า พอมันปิดแล้วก็อย่างที่เห็นเลยตรงนี้จะเป็นช่องลมด้วยนะมันเป็นกิ่ว เป็นกิ่วนะครับตรงนี้ กินโจ๊กกันที่หน้าด่านสั่งไปแล้วเป็นโจ๊กเห็ดหอมโจ๊กหมูนะฮะเอาไว้กินตอนเช้าๆเป็นร้านประจำที่เรามากินบ่อยแต่ก่อนจะเป็นน้องผู้หญิงท้วมๆหน่อยขาวๆไปไหนแล้วไม่รู้ คนท้องใช่ไหมอ่าพอดีเราจะเจอน้องคนนั้นฮะจะได้เยอะมากๆเลย แต่ว่ายังไม่ได้มานานแล้วนะฮะเพราะว่าตั้งแต่มีโควิดเราก็ไม่กล้ามา <laughs> ต้องถามว่าเป็นไงช่วงนี้คนเยอะไหมครับคนเป็นไงบ้าง
ไม่ไม่ค่อยเยอะค่ะก็พอ
น้อยน้อยใช่ไหม อืม น้อยนะฮะร้านโจ๊กนะครับโจ๊กเห็ดหอมที่หน้าด่านอยู่ใกล้กับโรงพักหน่อยตรงนี้จะเป็นของกินทั้งหมดเลยเป็นแถบของกินไม่รู้หน้าด่านก็ยังมีของขายอยู่ไหมตรงนั้นนะต้อง เรียงเรียงตรงนั้นมีของขายอยู่ไหม
น่าน่าจะมีอยู่นะคะ
น่าจะมีอยู่นะ
ค่ะมีอยู่ค่ะแต่หนูก็ไม่ค่อยได้เดิน
<laughs> อันนี้ถือว่าคนน้อยมากนะ ขาย ของพวกนี้แหละขายสเต็กชายแดนอย่างเงี้ยร้านโอ้ปกติร้านนี้ คนจะเยอะมากสเต็กชายแดนเนี่ย ต่อกันเลยแหละนะมีร้านราดหน้า อาหารตามสั่งแล้วก็ แต่ก็ยังมีรถสัญจรอยู่นะฮะ ไม่ถึงกับเงียบเหงามาก ไฟเขาส่องสว่างมากเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมไฟอ่ะ เราจะเดินกลับแล้วนะฮะหลังจากที่มาซื้อของกินได้โจ๊กแล้วก็ได้ผลไม้หน่อยหนึ่งความจริงนะ ที่มาที่หน้าด่านเนี่ยแนะนำให้ซื้อขนมปังพม่าอีกอีกอย่างหนึ่งจะอร่อยมาก เก็บไว้ได้นานแล้วก็จะกินกับกาแฟอะไรเงี้ยเป็นขนมปังพม่านะฮะ โอเคเรา จะเดินไปที่รถเราแล้วก็จะ กลับบ้านกัน กลับบ้านกันนะฮะ หนาวเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป เดินนี่ก็ หนาวใช่ย่อยเลยแหละ อันนี้ขายซาลาเปาข้าวฟืน ขายเสื้อกันหนาว สังเกตว่าคนที่ออกมาจับจ่ายซื้อของส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนพื้นที่คนต่างจังหวัดจะน้อยนะฮะจะเป็นคนพื้นที่ที่มาซื้อกับข้าวซื้อของกินซื้อเสื้อผ้าคนในพื้นที่ก็คงจะช่วยกันไปก่อนช่วงนี้